กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันนะครับกับแอดวิไลนะครับช่วงนี้ ช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ 25 ครับ วันที่ 25 เป็นวันอังคารนะครับคุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ติดตามตอนนี้ก็ถือว่าวันที่ 25 กันแล้วนะครับ ถือว่าแนวทางตัวเลขนะครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ จังใดกับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่รอสำนักใดแน่ นะครับ ให้แจ้งความจำนงนะครับกับคอมเมนต์มานะครับคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มานะครับว่ารอสำนักใดแน่นะครับ จังใดกะ ทางแอดวิไลจะนำเสนอสุดสรุปให้แต่ละสำนักได้เบิ่งกันนะครับ เอาครับตัวเลขแนวทางนะครับถือว่าเปิดตัว นะครับคุณพ่อคุณแม่ เป็นนักคำนวณใหม่นะครับอ.ภูกระดึงนะครับ เพิ่งได้มาเป็นงวดแรกเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพิ่นจับคู่มาแบบเน้นๆถือว่าโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับเพิ่นบอกการเปิดตัว ของอ.ภูกระดึงนะครับ1 เมษายนครับ2568คุณพ่อคุณแม่เตรียมเลยนะครับไม่มีเลขวิ่งนะครับ จับคู่มาให้เน้นๆเลย4คู่ นะครับ4คู่แค่นั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันบอ นะครับเดี๋ยวแอดวีไลนะครับจะ พาเขียนกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสำหรับคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น เดี๋ยวแอดวีไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ แนวทางจะเป็นบนบวกล่างนะครับบนบวกล่าง นะครับอ.ภูกระดึง ขอกราบขอบบุญขอบคุณอ.ภูกระดึงนะครับ ที่มาเปิดตัวทางช่องนะครับวิไลให้โชคนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับ เพิ่นก็บอกว่าเดินดีมาหลายงวดติดเพียงแต่ว่าอ.ภูกระดึงนะครับบ่ได้ส่งสถิติย้อนหลังมาให้ แอดวิไลได้ติดตามฝากให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับเพิ่นบ่ได้ส่งมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ บาง FC บางท่านนะครับอาจจะถามหาว่า คุณพ่อวิไลบ่มีสถิติย้อนหลังบ่นะครับ เพิ่นบ่ได้ส่งมานะครับแอดวิไลก็บ่รู้ว่าจะนำเสนอแบบใดนะครับ เฮาก็มารอเบิ่งนะครับ ว่าการเปิดตัวของอ.ภูกระดึงนะครับ เป็นทางมาจากทางเมืองเลยนะครับอ.ภูกระดึงเป็นคนจังหวัดเลยนะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับไม่มีเลขวิ่งจับคู่มาเลยนะครับอาจารย์มั่นใจแห้งนะครับเริ่มจาก ชุดแรกนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับเตรียมสมุดปากกาและเขียนตามเลย นะครับชุดแรกคือ75 95แล้วก็21 43ครับ สี่สุดแค่นี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ ย้ำว่าเป็นบนล่างนะครับ ย้ำว่าเป็นบนล่าง ถือว่าลงให้วันที่นะครับ ลงให้วันที่หลักฐานการลงแนวทางนะครับการเปิดตัวของอ.ภูกระดึง นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับอ.ภูกระดึง แอดวิไลก็เคยบอกในคลิปนะครับสำหรับ นักคำนวณท่านใดนะครับ อยากให้แอดวิไลนะครับ ได้นำเสนอตัวเลขแนวทางฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับติดต่อมาเลย เบอร์โทรที่แอดวิไลขึ้นให้ต้นคลิปนะครับ บนหน้าจอนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ถือว่าลงให้วันที่ 25 ครับมีนาคม 2568 เปิดตัวอ.ภูกระดึงนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่าง คือ75กับ95 21 43มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้4คู่นะครับ4คู่เน้นๆนะครับ เราก็มารอติดตามการเปิดตัวของอ.ภูกระดึง จะน่าติดตามบอตัวเลขแนวทางของคนจะเดินต่อเนื่องบอนะครับ
เปลี่ยนอีกแล้ว
อาจารย์ได้เขาก็มารอติดตามกันนะครับ
เป็นหยังคือเปลี่ยนชื่อ
ครับก็คือนะครับตัวเลขแนวทางนะครับถือว่าสรุปไปหลายสำนักแล้วเดี๋ยวนะครับล่อเบิง นะครับแอดวิไลจะ พอมีเวลาสรุปอันดับ1ถึงอันดับ5ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันบอ เดี๋ยวจะได้เข้ากับมารอติดตามกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแอดวิไลก็สรุปไปหลายสำนักแล้วนะครับ สรุปไปหลายสำนักแล้ว ส่วนใหญ่นะครับ ก็คือสรุปไปแล้วนะครับเพราะว่ามาคลิปเดียวจบนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ เข้าหลายสำนักอยู่นะครับ และแต่ว่าเลขวิ่งหลายที่สุดนะครับ20กว่าสำนักเลยสำหรับเลขวิ่งนะครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับ ถือว่าเข้าหลายสำนักนะครับ สำหรับ FC ที่เป็นสายวิ่งสายแลนสายลูดนะครับบ่ควรพลาดนะครับแล้วก็หลังรัฐบาลประกาศผล แอดวิไลก็สรุปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันอยู่ตลอด บ่ว่าจะเป็นชุดจับคู่นะครับแล้วก็บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งนะครับ แอดวิไลก็ลงให้ตลอดนะครับสรุปให้เบิ่งตลอด นะครับหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ เอาครับ มักชอบแคปหน้าจอกันนะครับ ฝากแชร์ออกไปให้กำลังแรงใจ อ.ภูกระดึงนำนะครับ เป็นการเปิดตัวครั้งแรก ทางช่องวิไลให้โชคนะครับ ตัวเลขแนวทางครับ แคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ 4 ชุดแค่นั้น 95 75 21 43 นะครับ อ.ภูกระดึง ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ โชคๆ หมานๆ กัน แล้วก็สำนักที่เหลือนะครับ คุณพ่อคุณแม่ สำนักที่เหลือรอติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ คลิปหน้าจะเป็นของสำนักใด เฮากลับมารอลุ้นกัน ฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจ อ.ภูกระดึงนำนะครับ ครับ หลังจากเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ ของ อ.ภูกระดึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ เฮากะมาเบิ่งกันนะครับ ต่อไปเป็นสำนักใด รอติดตามกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอาภาพบรรยากาศนะครับ มื้อนี้ฮ้อนนะครับ เอฟซี ช่วงบ่ายๆ นะครับ ตอนนี้เวลาก็ 4 โมงจะ 5 โมงแล้วนะครับ อากาศยังอบอ้าวกันอยู่นะครับ เอาฝากแชร์ออกไปครับ ส่วนใหญ่คือแอดวิไลบอกนะครับ มาเปิดตัวใหม่ทางช่องเฮา ตัวเลขแนวทางมักสิโชคสิหมานนะครับ จังใดก็เฮารอติดตามกัน การเปิดตัวของ อ.ภูกระดึงนะครับ เพื่อโชคเพื่อหมานนำเพิ่น สี่คู่เน้นๆ นะครับ สี่คู่เน้นๆ กันเลย แต่ว่าแนวทางเป็นบนล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่ การเปิดตัวครั้งแรกนะครับ เพื่อโชคเพื่อหมานนำเพิ่น ฝากแชร์ออกไปให้กำลังแรงใจกัน นักคำนวณใหม่ นักคำนวณเก่าปะปนกันไปนะครับ แอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอ เอาโชคเอาลาภมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน อายุดีมีแฮง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ